ดาเหล่าพัชรกุล และดิฉันอารีรัตน์เล็กจุฬาค่ะ
ค่ะกลับมาพบกับรอบวันทันเหตุการณ์ในภาคเย็นกันนะคะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดภารกิจของนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาจนถึงช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำเนี่ยนะคะก็เป็นการเข้าพบนะคะของนายอันวาอิบราฮิมเพื่อจะร่วมกันถกมาตรการสู้ภาษีสหรัฐพร้อมร่วมมือในนามอาเซียนนะคะแล้วก็เปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยคุณพิชัยก็ได้นัด <coughs> ได้กำหนดนัดในระดับรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้แล้วนะคะแล้วก็มั่นใจว่าไทยนั้นมีจุดแข็งค่ะ เมื่อช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเดินทางเข้าพบแล้วก็หารือทวิภาคีกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมร่วมให้การต้อนรับนะคะโดยใช้เวลาในการหารือประมาณ สามสิบ นาทีจากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาทีเนี่ยนะคะนางสาวแพทองธารและนายสุริยะก็ได้มีการแถลงถึงผลการหารือว่าได้มีการพูดคุยกับนายอันวาเรื่องของสะพานสุไหงโกลกที่มีการตกลงแล้วก็ดำเนินการต่อนะคะแล้วก็บอกว่าขณะนี้อยู่ในช่วงของการก่อสร้างแล้วก็จะเสร็จในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนเรื่องภาษีสหรัฐอเมริกาก็มีการหารือกันนะคะว่าภูมิภาคอาเซียนจะสามารถรวมพลังกันอย่างไรได้บ้างเพราะการรวมประชากรในอาเซียนก็ถือว่าเยอะนะคะแล้วก็มีความแข็งแรงนายกก็เลยบอกว่านอกจากนี้เนี่ยนะคะเเราเนี่ยเราก็ดูว่าแต่ละประเทศนั้นมีทางออกกันอย่างไรซึ่งนายอันวาในฐานะที่เป็นประธานอาเซียนก็อยากจะให้ความร่วมมือว่าจะมีทางออกหรือว่าแก้ไขอย่างไรได้บ้าง เมื่อถามถึงการจับมือกับอาเซียนในการต่อสู้มาตรการภาษีว่าจะเป็นลักษณะใดเนี่ยนะคะนายกก็เลยบอกว่าในรายละเอียดที่เป็นข้อตกลงหนึ่ง สอง สามเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยกันแต่ว่าเราพูดในเชิงว่าอะไรที่เราจะช่วยกันสนับสนุนเราพร้อมสนับสนุนในมุมของกลุ่มอาเซียนได้หรือไม่ซึ่งไทยก็พร้อมที่จะร่วมมือกับอาเซียนและเราเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องความรุนแรงในการเจรจานะคะอันไหนที่สามารถวินวินได้เนี่ยเราก็พยายามจะทำแบบนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าเมื่อถามนะคะผู้สื่อข่าวถามว่าในส่วนของเอ่อตัวนายกเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะต่อสายตรงเรื่องนี้หรือไม่จริงๆนายกมีการตอบคำถามเรื่องนี้แต่ว่านายกพูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมของรัฐบาลไทยด้วยโดยบอกว่านะคะสามารถผู้สื่อข่าวถามมานะคะว่าสามารถจะพูดได้หรือไม่ว่าน่าจะมีข่าวดีนายกก็เลยบอกว่าคิดว่าการเจรจาต่อรองของเราที่เตรียมไปเนี่ยก็แข็งแรงพอสมควรแต่ว่าเรามั่นใจนะคะว่าเป็นเป็นเรื่องบวกของทั้งสองประเทศซึ่งการหารือกันเนี่ยนะคะ ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะว่านายทักษิณเนี่ยบอกว่าไม่ค่อยได้มีการพบนายกนะคะแล้ววันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันอย่างจริงจังในช่วงของสงกรานต์ ที่มีการพูดคุยกับคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อให้คำแนะนำอะไรบ้างนะคะ นายกก็เลยบอกว่าได้มีการพูดคุยอัปเดตตนเนี่ยไม่ได้เจอท่านเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเมื่อได้เจอที่เชียงใหม่ก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็นั่งรถกับท่านแล้วท่านก็มีการอัปเดตนะคะเรื่องของสหรัฐอเมริกาได้คุยกับคนนั้นคนนี้ก็คุยไปในทิศทางว่าจะไปทางนั้นทางนี้จะไปอย่างไรกันบ้างตอนที่ตนยังเด็กอายุสิบขวบมีโอกาสพบกับครอบครัวนะคะของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่ประเทศไทยด้วยก็ได้มีการทานข้าวกัน นายทักษิณเนี่ยนะก็ทราบแนวทางของโดนัลด์ทรัมป์ว่าเขาเป็นนักธุรกิจท่านก็บอกว่าสามารถคุยกันได้อยู่แล้วอะไรที่เป็นประโยชน์ทั้งเขาและเราเขาแค่ไม่อยากจะเสียประโยชน์ของเขาเพราะว่ามีประเทศใหญ่ๆอีกมากมายที่ดีลกับเขาโดยตรงเขาก็พยายามให้ทุกประเทศนั้นแฟร์ๆซึ่งเราก็ดูแนวทางมานะคะว่าประเทศเราเนี่ยจะสามารถทำอะไรอย่างไรได้บ้างก็มีการปรึกษากันกับกลุ่มในกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วก็หลังจากที่มีการเข้าพบกันนะคะของนายอันวาอิบราฮิมแล้วเนี่ยก็จากนั้นเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีเองพร้อมกับคณะก็เดินทางไปที่โรงแรมโรสวูดเพลินจิตกรุงเทพนะคะแล้วก็ไปร่วมวงดินเนอร์นะคะก็จะมีนายทักษิณมีนายอันวาอิบราฮิมแล้วก็มีมินอองหลายด้วยท่ามกลางการอารักขาที่ค่อนข้างแน่นหนาทีเดียวนะคะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะคะเมื่อประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ปรึกษาส่วนตัวประธานอาเซียนก็เป็นเจ้าภาพเลี้ยงรับรองนะคะดาโตสลีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนนะคะแล้วก็คณะที่ปรึกษาประธานอาเซียนในช่วงค่ำของวันนี้หลังจากที่มีการมาหารือเรื่องของมาตรการในการที่จะรับมือกับภาษีของทรัมป์เสร็จแล้วเนี่ย นายกนะคะแล้วก็นายทักษิณก็เลยถือโอกาสเป็นเจ้าภาพนะคะเลี้ยงอาหารค่ำเลยทั้งนายอันวาแล้วก็มินอองหลายด้วย มีรายงานข่าวบอกว่าการหารือในครั้งนี้เนี่ยนะคะพลเอกอาวุโสมินอองหลายผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาก็ร่วมรับประทานอาหารด้วยโดยที่นายกเองเนี่ยนะคะท้ายที่สุดเนี่ยก็เลยเอ่อไม่ได้เข้าร่วมวงในครั้งนี้นะคะก็เป็นนายทักษิณคนเดียวนะคะที่เข้าร่วมวงกับทั้งอันวาอิบราฮิมแล้วก็มินอองหลายสำหรับบรรยากาศที่โรงแรมโรสวูดก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบรักษาความปลอดภัยบริเวณโดยรอบโรงแรมนอกจากนี้ก็ยังมีรถพยาบาลจากโรงพยาบาลตำรวจ standby หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะขณะที่ทีมล่วงหน้าของมาเลเซียได้มีการสำรวจตรวจตรานะคะความพร้อมร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของไทยทั้งนี้มีรายงานข่าวบอกว่านายทักษิณเนี่ยก็ได้มีการเดินทางมารออยู่ที่โรงแรมแล้วจากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบ สี่สิบสองนาทีเนี่ยขบวนรถของนายกมาเลก็เลยเดินทางถึงโรงแรมโรสวูดต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีขบวนรถซึ่งคาดว่าเป็นของพลเอกอาวุโสมินอองหลายก็เลยเข้าไปในโรงแรมนะคะซึ่งมีขบวนรถนำ วี ไอ พี รถประจำตำแหน่งของเอกอัครราชทูตเมียนมาและรถตู้ที่มีป้ายเขียนเอ่อเป็นตัวย่อนะคะ เป็นตัวย่อป้ายว่า เอ็ม เอ็ม อาร์ ศูนย์สี่ ซึ่งก็เป็นชื่อย่อของประเทศเมียนมานั่นเองขณะที่เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะรถของนายสุรเกียรติเสถียรไทยและประธานคณะมนตรีเพื่อสันติภาพและความปรองดองแห่งเอเชียหรือว่า เอ พี อาร์ ซี อดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้สวนออกไปจากโรงแรมด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามการพบปะกันครั้งนี้ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปภายในโรงแรมแต่ว่าให้ปักหลักสังเกตการบริเวณริมถนนด้านหน้าโรงแรมเท่านั้นแต่ก็มีการรายงานกันว่าน่าจะเป็นการหารือเรื่องของกรอบความร่วมมือเรื่องของกำแพงภาษีของทรัมป์แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของสันติภาพและความมั่นคงนั่นเองค่ะคราวนี้ค่ะไปดูนายกนะคะหลังจากที่ได้มีการประชุมร่วมกับอันวาอิบราฮิมแล้วเนี่ยนายกเองก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าไทยเนี่ยได้มีการได้วันที่จะเจรจาต่อรองนะคะเรื่องของกำแพงภาษีสหรัฐในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้แล้วก็มั่นใจนะคะว่าประเด็นการเจรจาของไทยเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เชื่อว่าบวกบวกทั้งสองประเทศนะคะแล้วก็จับทางทรัมป์บอกว่าเป็นนักธุรกิจเนี่ยน่าจะคุยกันได้ขอให้นักลงทุนมั่นใจว่ารัฐบาลนั้นจะดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่ค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่มีการประกาศปรับขึ้นภาษีตอบโต้ประเทศไทยโดยนายทักษิณชินวัตรบอกว่าได้มีการคุยกับคนใกล้ชิดของโดนัลด์ทรัมป์ไปหลายคนแล้วนายกยอมรับว่านายทักษิณเนี่ยคุยไปแล้วหลายคนนะคะแต่ว่าเป็นการคุยแบบไม่เป็นทางการอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งเพราะว่าการคุยกับคนที่ไม่ได้มีตำแหน่งโดยตรงไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีก็สามารถรวบรวมความคิดเห็นได้ก่อนเพราะว่าทางฝั่งอเมริกาก็อยากจะได้ความคิดเห็นจากไทยเช่นกันซึ่งเป็นการคุยกันนอกรอบว่าจะประมาณไหนที่จะสามารถ support ซึ่งกันและกันได้แต่ว่าในส่วนของทางการก็จะมีนายพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคลังที่จะเดินทางไปคุยก่อนในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้เมื่อถามว่าจากการเตรียมความพร้อมของรัฐบาลไทยพูดได้เลยหรือไม่ว่าประเทศไทยจะได้รับข่าวดีนายกก็เลยบอกว่าคิดว่าข้อที่เราไปเจรจาต่อรองเนี่ยค่อนข้างมีความแข็งแรงพอสมควรและมั่นใจว่าจะไปในทิศทางบวกๆกับทั้งสองประเทศนะคะเราเป็นประเทศที่จะต้องคุยกันอย่างแฟร์ๆเราก็สามารถให้ประโยชน์กับเขาได้เช่นกัน และเขาก็ให้ประโยชน์กับเราได้เช่นกันจึงอยากให้คุณให้คุยกันนะคะในแนวนั้นเพราะจริงๆแล้วไทยกับอเมริกาเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมาอย่างยาวนานคือน่าจะคุยแล้วเกิดผลดีนะคะเมื่อถามว่าจะใช้อะไรเป็นแต้มต่อในการเจรจานายกบอกว่าก็ต้องเป็นเรื่องของการค้านี่แหละแต่ว่าในรายละเอียดก็ขอให้นายพิชัยเป็นคนแถลงเพราะว่าหลายอย่างที่พูดคุยก็ต้องพูดคุยกันเป็นการภายในก่อนแล้วค่อยแถลงต่อสื่อมวลชนและแน่นอนว่าเราต้องดูผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนยืนยันจะไม่ให้เสียเปรียบแน่นอนซึ่งตนให้ความสำคัญแล้วก็เน้นย้ำตรงนี้เมื่อถามว่านายพิชัยจะไปคุยเจรจากับบุคคลใดของสหรัฐแล้วก็ในระดับใด นายกบอกว่าเป็นการเจรจาในระดับรัฐมนตรีด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นท่านไหนต้องรอการยืนยันอีกครั้งเมื่อถามว่านายกจะมีโอกาสต่อสายตรงพูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยตนเองหรือไม่ นายกบอกว่าถ้าถามว่าได้ไหมเนี่ยในเหตุการณ์ปกติจริงๆแล้วมันได้แต่สถานการณ์ขณะนี้ทุกประเทศต้องเข้าคิวเพื่อที่จะคุยเราก็ไปตามขั้นตอนแต่อย่างที่บอกมีหลายๆทางที่เราสามารถคุยได้ซึ่งตนเองก็มีการพูดคุยแล้วเช่นกันแต่เป็นการพูดคุยแบบไม่เป็นทางการนะคะอะไรที่เป็น connection สามารถคุยได้ก็จะทำเมื่อถามว่าขณะนี้มีมาตรการอะไรที่จะออกมาช่วยเหลือผู้ประกอบการทั้งนำเข้าแล้วก็ส่งออกซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นายกบอกว่าเรื่องนี้เน้นเลยนะคือการช่วยผู้ประกอบการไทยตรงนี้เน้นเลยนอกจากการติดต่อกับอเมริกาแล้วตนยังได้มีการพูดคุยกับทีมทำงานโดยจะมีการสนับสนุนเอกชนนะคะในการลงทุนในต่างประเทศด้วยเพราะว่าที่ผ่านมายังไม่มีมาตรการที่ชัดเจนในเรื่องนี้ตอนนี้ก็จะทำให้ชัดเจนขึ้นขอให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนแล้วก็จะมาชี้แจงอีกครั้งแต่วันนี้ที่ตั้งใจสื่อสารกับทีมงานและทีมงานก็เห็นด้วยคือภาคเอกชนที่จะเดินทางไปต่างประเทศก็ไปด้วยตนเองนะคะแต่หากได้รับการสนับสนุนอาจจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม แล้วก็อาจจะทำได้ดีกว่าเดิมด้วยโดยไม่ต้องเสี่ยงเท่าเดิมซึ่งตนเนี่ยเคยอยู่ในภาคเอกชนมาถ้าเป็นการ support จากภาครัฐคงเป็นความร่วมมือที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศมากมายก็จะเดินหน้าแผนนี้ต่อเมื่อถามว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาได้มีการพูดคุยกับคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยได้ให้คำแนะนำหรือว่าคุยเรื่องอะไรหรือไม่นายกบอกว่าจริงๆแล้วเป็นการอัปเดตเพราะว่าไม่ได้เจอท่านเลยตนเองก็ไม่ค่อยมีเวลาจึงได้เจอกันที่เชียงใหม่รีบขึ้นไปนั่งรถด้วยการให้ลูกไปนั่งรถอีกคันเพราะกลัวว่าจะไม่ได้คุยพอได้คุยท่านก็อัปเดตเรื่องของอเมริกาว่าได้คุยกับหลายคนรวมถึงทิศทางว่าจะไปทิศทางไหนบ้างเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยประมาณอายุสักสิบขวบกว่าๆตนก็ได้พบกับครอบครัวแล้วก็ลูกๆของโดนัลด์ทรัมป์เป็นการรับประทานอาหารร่วมกันที่ประเทศไทยนายทักษิณก็ได้ทราบแนวทางของทรัมป์ว่าเขาเนี่ยเป็นแนวนักธุรกิจก็จะประมาณนี้เชื่อว่าสามารถคุยได้อยู่แล้วและอะไรบ้างที่จะเป็นประโยชน์กับทั้งเขาและเราเขาก็ไม่อยากเสียประโยชน์ของเขาเช่นกัน เขาเนี่ยพยายามที่จะวางว่ายังมีประเทศใหญ่ๆอีกมากมายที่ดีกับเขาโดยตรงเขาจึงพยายามให้ทุกประเทศนั้นแฟร์ซึ่งก็เป็นการพูดคุยแนวทางว่าจะประมาณไหนก็มีการปรึกษากันเป็นเรื่องปกติเมื่อถามว่ารัฐบาลได้มีการประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นกับไทยจากการตั้งกำแพงภาษีของอเมริกาหรือไม่ นายกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีการปรับตัวนะคะเพราะว่าภาษีต่างๆก็ยังไม่ได้มีการปรับปรุงนำมาใช้แต่ว่าถูกดึงทางนั้นทางนี้ทำให้ออกมาเป็นตัวเลขที่ยังไม่ได้มาตรฐานซึ่งบางวันเนี่ยนะบางอันเนี่ยเราอาจจะได้เปรียบขึ้นก็ได้หรือประโยชน์อาจจะน้อยลงบ้างก็ต้องเกลี่ยกันทั้งกระดาน ขอให้ดูในรายละเอียดก่อน ตนเนี่ยเป็นนักธุรกิจมาก่อน เชื่อว่าคงไม่อยากมีใครเสียผลประโยชน์ แต่เราพยายามจะพูดคุยให้เราแข็งแรงในการเจรจาแล้วก็ต่อรอง ขอให้มั่นใจกับนักลงทุนว่ารัฐบาลดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่ ส่วนจุดแข็งของไทยที่จะนำไปเจรจานั้นนายกมองว่าเราเนี่ยมีจุดแข็งเยอะนะคะ สินค้ามากมายที่เราส่งออก จริงๆแล้วสินค้าเราเนี่ยมีราคาดีหลายอย่าง เอาเป็นว่ามีหลายสาขาไม่ใช่เฉพาะสินค้าเกษตร แต่ว่าในทุกรายละเอียดได้เคยถูกนำมากางออกมาแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นภาษีด้วยซ้ำ เมื่อถามว่านะคะจะเจรจาทั้งกระดานหรือว่าจะเป็นเฉพาะรายสินค้าไป นายกก็เลยตอบว่ารายละเอียดเรื่องนี้ขอให้นายพิชัยมาชี้แจงนะคะว่าได้มีการคุยกันไปกี่หัวข้อแล้วค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ยังได้เปิดเผยถึงการพูดคุยกับนายอันวานายกรัฐมนตรีมาเลเซียด้วยนะคะถึงการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีการเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าค่ะวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการเปิดเผยถึงการพูดคุยกันกับนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียค่ะ ในโอกาสที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยเรื่องของความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ก็มีข้อความนะคะการขอความร่วมมือกับมาเลเซียด้วยซึ่งก็จะเน้นเรื่องของเศรษฐกิจเป็นส่วนใหญ่แล้วก็รวมเรื่องของฮาลาลโครงการนิคมอุตสาหกรรมยางพาราเป็นสิ่งที่คุยกันแล้วก็ยังมีความคิดเห็นเรื่องของการเปลี่ยนสนามรบมาเป็นสนามการค้าให้มีการช่วยเหลือกันทางเศรษฐกิจซึ่งกันและกันมีความร่วมมือซึ่งกันและกันถามถึงความคืบหน้ากับการคุยกันกับคณะกรรมการสันติสุขชุดใหม่ค่ะก็มีการคุยกันนะคะท่านนายกบอกคุยกันในรายละเอียดในเรื่องของทีมงานก็จะสนับสนุนกันมากขึ้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของรายละเอียดต่อไปส่วนเรื่องของการคุยระดับรัฐมนตรีระดับนายกรัฐมนตรีลงไปเนี่ยในทีมงานนะคะก็จะมีการคุยกันก็ราบรื่นและมีความต่อเนื่องบางครั้งเนี่ยถ้าไม่คุยกันในทุกระดับก็จะมีความท้าทายในการทำงานเรื่องนี้บอกไปแล้วนะคะว่าจะทำให้ทุกระดับเนี่ยคุยกันให้ชัดเจนมากขึ้นและก็ยังคงให้มาเลเซียเป็นผู้อำนวยการในการพูดคุยเจรจาเหมือนเดิมค่ะ